สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมได้โทรไปตามแนวทางตัวเลขของเลขปลดหนี้นะครับ มาดูกันว่าในวันนี้ตัวเลขนั้นจะมีตัวเลขไหนนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอดีได้ยินข่าวสันดอกค่ะ เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข ว่าสิมาแบ่งปันแนวทางเหรอคะมื้อนี้
ค่ะ
จ้า ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ วิ่งบน
จดเลยเนาะ
6
จดเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เลย ได้เลยค่ะ
วิ่งบนแม่นบ่คะ
จ้า 7 กับ 6
วิ่งบน 7 กับ 6 ค่ะ
เน้นไปที่ 7 ค่ะ
เน้น 7 นะคะ จ้ะ
ค่ะ สามตัวหางเดียว
ค่ะ
670
670 ค่ะ
70 สองตัว
จ้ะ 70 ค่ะ
00
00 ค่ะ
63
63 ค่ะ
78
78 ค่ะ
08 39
08 แล้วก็ 39 ค่ะ
ค่ะ วงไปที่ 70 อย่างเดียวค่ะ
70
นอกนั้นตัวรอง
อ๋อ วงที่ 70 นะคะ
ค่ะ นอกนั้นตัวรอง
อ๋อ นอกนั้นเป็นตัวรองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล่างค่ะ
ค่ะ
วิ่งล่าง 7 กับ 3
วิ่งล่าง 7 กับ 3 ค่ะ
ค่ะ วงไปที่ 3 ค่ะ
วงไปที่ 3 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ 73
73 ค่ะ
75
75 ค่ะ
30
30 ค่ะ
39
39 ค่ะ
63
63 ค่ะ
วงไปที่ 39 ค่ะ
วงไปที่ 39 นะคะ สำหรับเลขล่าง
ค่ะนี่แหละแค่นี้ค่ะ
จ้ะ อ๋อ มีแค่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ สถิติการเข้ามาของตัวเลขนี่เลขเป็นเลขคำนวณไหมคะ
เลขคำนวณค่ะ เข้ามาทุกงวดจะหลุดไม่กี่งวด จะหลุดแค่งวดสองงวด
ค่ะ
แต่ว่าที่มาคำนวณใหม่นี่หกงวดเจ็ดงวดยังไม่หลุดค่ะ
อ๋อ
แต่งวดที่ 7 ที่ส่งไปให้
อ๋อ ค่ะ อันนี้
ก็ทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้เป็นชุด
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ชุดเต็มค่ะ
อ๋อ เป็นชุดเต็มค่ะ
ค่ะ
เข้า
แล้วแต่ FC จะไปเอาดูว่าตัวไหนมันจะตรงกัน
ค่ะ
ออกแล้วเขาก็ทำได้เลย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ให้ เพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ แล้วค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
จ้ะ
และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดในวันนี้นะครับ เลขบนวิ่งมี 7 กับ 6 นะครับ เลขจับคู่นั้นมี 670 570 นะครับ เน้นก็คือ 70 นะครับ แล้วก็มี 00 63 78 08 39 นะครับ เลขล่างวิ่งมี 7 กับ 3 นะครับ แล้วก็มี 73 75 30 39 แล้วก็ 63 นะครับ งวดนี้เลข 7 มาแรงนะครับ หลายๆ สำนักหลายๆ เจ้าก็มีแต่ 7 นะครับ ส่วนมากนะครับที่ผมได้ไปถ่ายได้ไปสัมภาษณ์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ส่วนมากก็มีแต่เลข 7 นะครับ และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ